หมอนิดชี้ ดวงอุ๊งอิ๊งไม่ดีไปจนถึงอายุ 39 ปี แนะถอนตัวจากการเมืองในช่วงที่ดวงไม่เปิด จาก Daily News บทความวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ดวงอุ๊งอิ๊งไม่ดีจนถึงอายุ 39 ปี แนะนำให้ถอนตัวจากการเมืองในช่วงที่ดวงไม่เปิด นับจากวันนี้เป็นต้นไปจะเจอธาตุน้ำเล่นงานธาตุไฟไปจนถึงอายุ 39 ปี สิ่งที่หวังจะไม่ได้ดังหวัง หากถอนตัวจากการเมืองได้ช่วงนี้ควรจะถอนตัว และต้องหาหัวหน้าพรรคดวงดีมาทำหน้าที่แทนจะดีกว่า เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 หมอนิด กิจจา ทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดัง ได้โพสต์คำทำนายของนางสาวแพทองธารชินวัตร โดยได้ระบุว่า ดวงของคุณแพทองธารชินวัตร หรืออุ๊งอิ๊ง ที่เกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2529 วันพฤหัส ปีขาน ถ้าวันเดือนปีไม่ผิด มีดิถีธาตุไฟ ฤดูฝน ดวงนี้ไม่ดีมาตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2563 เพราะจะถูกธาตุน้ำเข้ามาเล่นงานธาตุไฟอย่างแรง มาปีนี้ปี 2565 ยังเจอธาตุน้ำมาเล่นงานธาตุไฟของเธออีก สิ่งที่คาดหวังไว้จะไม่สมหวัง ถึงจะทุ่มเทกำลังกายลงไปเท่าไหร่ก็จะไม่ได้ดังใจหวัง พอเข้าปีพ.ศ. 2566 ปีนั้นเป็นปีเถาะยังมีธาตุน้ำมาสกัดธาตุไฟของเธออีก จะทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ ทั้งปี 2565 ถึงปี 2566 คุณแพทองธารยังต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ ถ้าสุขภาพของตัวเองไม่เป็นไร ก็ต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดเอาไว้ด้วย ให้ระวังแม้กระทั่งอุบัติเหตุเอาไว้ด้วย คุณแพทองธารเข้ามาเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย คิดว่าบรรดาลูกพรรคหลายคนจะไม่จริงใจ ถ้าไม่ป้อนกล้วยให้อิ่มอย่างเต็มที่ คิดว่าคงจะมีคนที่จริงใจเพียงไม่กี่คนเท่านั้น นับจากวันนี้เป็นต้นไปดวงของคุณแพทองธารชินวัตร ถนนชีวิตถนนใหญ่จะเจอธาตุน้ำมาเล่นงานธาตุไฟ ไปจนถึงอายุ 39 ปี ถ้าคุณแพทองธารพ้นวิกฤตในปี 2565 ถึงปี 2566 ไปได้ ก็ไม่ควรชะล่าใจเป็นอันขาด เพราะปี 2568 ปีนั้นเป็นปีมะเสง จะมีภาคีเป็นปรปักษ์ในพื้นดวงอย่างแรง ขอให้เริ่มระวังตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นไป ถึงปีพ.ศ. 2568 เกรงว่าจะเกิดเหตุรุนแรงอย่างคาดไม่ถึง ถ้าตัวเธอเองนั้นไม่ถึงกับเสียชีวิต ก็อาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ หรือญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยอย่างหนัก แม้กระทั่งเรื่องคู่ครองก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน ถ้าคุณแพทองธารถอนตัวออกมาจากการเมืองได้ในช่วงนี้ ควรจะถอนตัวออกมาจะดีกว่า อย่าไปยุ่งกับการเมืองในช่วงที่ดวงยังไม่เปิดจะดีที่สุด รอให้พ้นดาวเคราะห์กลุ่มนี้ไปก่อน ค่อยมาว่ากันใหม่ แต่ถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่เธอ ถ้าเธอมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะแบบแลนสไลด์ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ 2566 ก็มาลองดู มีทางเดียวที่พรรคเพื่อไทยจะได้สสมากกว่าการเลือกตั้งคราวที่แล้ว ก็คือต้องหาหัวหน้าพรรคดวงดีๆมาทำหน้าที่แทนจะดีกว่า ส่วนคุณแพทองธารอย่ารับตำแหน่งสำคัญในพรรคเพื่อไทยจะดีกว่า ป่าลั่น แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ ที่ผมนำบทความที่เขียนเอาไว้เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 มาลงให้อ่านอีกครั้ง เพราะว่าหลายๆคนอาจจะจำบทความนี้ไม่ได้แล้ว ในขณะนั้นคุณแพทองธารชินวัตรเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย มีนายชลน่านศรีแก้วเป็นหัวหน้าพรรค และบรรทัดสุดท้ายที่ผมเขียนไว้ว่า คุณแพทองธารอย่ารับตำแหน่งสำคัญในพรรคเพื่อไทยจะดีกว่า ในตอนที่เขียนบทความนี้คงไม่มีใครคิดว่าคุณแพทองธารจะมารับตำแหน่งสำคัญ มาวันนี้คุณแพทองธารชินวัตรได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ผมดูแล้วก็ทำใจและเห็นใจคุณแพทองธารที่มีคุณพ่อจอมจุ้นเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ดวงของคุณทักษิณผู้เป็นพ่อก็ดวงตกอย่างหนัก ยังผลักไสดันให้ลูกสาวที่ดวงตกเหมือนกันขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ในเมื่อไม่เชื่อดวงแต่เชื่อมั่นในตัวเองก็ลองดู หรือว่ามีหมอดูประจำตระกูลบอกว่าดวงดีทั้งตระกูล คอยดูก็แล้วกันแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง แค่ไหว้ครูยังไม่ทันชก เห็นแต่ละคนหน้าตาบวมปูด ปากเบี้ยว บางคนก็ตาเขียวตาช้ำปิดสนิท สิทธิ์สายหน้า บางคนก็เหมือนผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก เชื่อเถอะ หนีลูกหนีเมียหนีกฎหมายได้ แต่หนีเวรหนีกรรมไม่ได้ กรรมเริ่มทำงานแล้ว ถ้าไม่เห็นกับตาจะไม่เชื่อเลยว่า คนตระกูลนี้มีบุญมาก เพราะว่ามีคนแห่จองกฐินยาวเป็นหางว่าว หลายคนคงร้องเพลงสิ้นสุดกันเสียทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ เพราะเชื่อว่าตระกูลนี้ถ้าถูกกฎหมายเล่นงานอย่างเฉียบขาด ไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหม และที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มียอดมนุษย์หญิงคนหนึ่งมาช่วย คนตระกูลนี้คงหมดอนาคตทางการเมืองไปอีกยาว หรือต้องยุติบทบาททางการเมืองไปตลอดชีวิต คุณแพทองธารชินวัตรคงอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ไม่กี่เดือน พรรคเพื่อไทยจะถูกยุบ คุณแพทองธารจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต ส่วนคุณทักษิณชินวัตรถ้าไม่หลบหนีออกนอกประเทศอีกครั้ง ก็จะถูกจำคุก อาจจะถูกจำคุกนานหลายปีเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะธาตุไฟของคุณทักษิณถูกธาตุน้ำเล่นงาน 20 ปีติดต่อกัน ขออนุญาตแนะนำคุณทักษิณให้ปล่อยวาง ถ้าอยู่ในคุกก็ฝึกทำสมาธิ ภาวนาหายใจเข้า ท่องเวรหนอ หายใจออกท่องกรรมหนอ ท่องไปเรื่อยๆ จนจิตสงบ พวกเราอายุก็มากแล้ว อย่าไปคิดอะไรมาก หมั่นฟังธรรมะของหลวงตามหาบัวเอาไว้ ส่วนลุงป้อมต้องหัดร้องเพลงป่าลั่นเอาไว้ เวลาออกงานจะได้ร้องเพลงนี้โชว์เพื่อนๆ อีกเพลงที่แนะนำไปก็คือเพลง เย้ยฟ้าท้าดิน ก็ต้องฝึกร้องให้ชำนาญ เชื่อว่าเวลาออกงานจะมี FC ขอสองเพลงนี้กันอย่างมากมาย ถ้าลุงป้อมร้องไม่เป็นใช้ AI ร้องแทนก็ได้ ที่เป็นห่วงลุงป้อมก็คือรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ อย่าเจ็บอย่าป่วยก็แล้วกัน เพราะถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเกรงว่าอาการจะหนักจนน่าตกใจ ถ้ามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาแทนคุณแพทองธาร อยากให้แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ต่อไปถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ ห้ามนักการเมืองหาเสียงด้วยการสัญญาว่าจะแจกเงินประชาชนตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไป จะแจกคนละ10,000 บาท แต่จะแจกเงินเฉพาะคนยากไร้ คนป่วยติดเตียงคนละ 3,000 บาทต่อเดือน ต้องจำกัดอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป และคนที่มีบำเหน็จบำนาญเกินเดือนละ 20,000 บาท จะไม่มีสิทธิ์ได้ คนที่มีฐานะทั้งดีและปานกลางจะไม่ได้สิทธิ์ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ ห้ามนักการเมืองหาเสียงสัญญาว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเท่าโน้นเท่านี้ เพราะส่วนมากเป็นแรงงานต่างด้าว 90% เงินจะไหลไปที่แรงงานต่างด้าวแทบจะทั้งนั้น ถ้าจะให้ต้องเจาะจงให้เฉพาะแรงงานคนไทยเท่านั้น พวกนักการเมืองส่วนมากชอบเอาเงินภาษีของประชาชน เงินของประเทศไปหาเสียง คนใช้หนี้คือประชาชน ประเทศจะล่มจมเพราะนักการเมืองเหล่านี้ ที่กล่าวมานี้จึงสมควรที่จะแก้ไขเพิ่มเติมลงไปในรัฐธรรมนูญ ในเวลานี้ทหารไม่ต้องทำการปฏิวัติรัฐประหาร ถ้าคุณภูมิธรรมมานั่งตำแหน่งกระทรวงกลาโหม หากคุณภูมิธรรมเรียกประชุม หรือเรียกนายพลท่านไหนก็ตาม นายพลไม่ต้องไป ให้พลทหารหรือนายสิบไปแทน ส่วนนายพลแค่เขียนใบลาไปราชการกี่วันก็ว่ากันไป ให้บิ๊กอ้วนคุมพลทหารหรือนายสิบไปพลางๆก่อน ไม่นานบิ๊กอ้วนก็ต้องเอาตีนก่ายหน้าผาก เชื่อเถอะรัฐบาลชุดนี้อายุสั้น ไม่รู้จะอยู่ถึง3เดือน6เดือนหรือเปล่า ระหว่างพ่อกับลูกคาดว่าตัวพ่อมีสิทธิ์จะถูกเล่นงานก่อน ส่วนลูกจะตามพ่อไปภายหลัง คงห่างกันไม่นานเกินรอ งานนี้คงมีข้าราชการนักการเมืองติดคุกกันระนาว คนที่ใช้กฎหมายหากินต้องมีความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง อย่ายุติเท่านั้น และถ้ามีคนติดคุกไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ควรจะมีการอภัยโทษ ปล่อยให้ติดคุกไปจนตายคาคุก เพราะมันโกงกินทุจริตประเทศชาติบ้านเมือง และบางคนก็ช่วยเหลือนักโทษ ป่วยทิพย์ไม่ต้องติดคุก เพราะฉะนั้นจะต้องล้างบางข้าราชการเลวๆพวกนี้ไปให้หมด หรือให้เหลือคนเลวน้อยลง สมควรอย่างยิ่งที่ต้องฟันข้าราชการเลวๆพวกนี้ให้เป็นตัวอย่าง เหมือนเชือดไก่ให้ลิงดู วันหลังข้าราชการจะไม่กล้าทำผิด บ้านเมืองจึงจะเจริญขึ้น ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ด้วยความเคารพ หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แอดมินจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ หากไม่เป็นการรบกวนฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ